สวัสดีครับทุกคนมาพบกับผมนะครับ Shinee Detective นะครับกับเกม Digimon Master Online สำหรับ patch นี้นะครับ patch ล่าสุดเลยประจำวันที่ สี่ ตุลาคมนะครับมีอะไรน่าสนใจมาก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 นะครับเรียกได้ว่าเป็นของที่ทุกคนเนี่ยควรจะดีใจเลย เพราะว่าบางคนเนี่ยยังไม่ได้ นะครับแล้วจะสามารถได้ง่ายๆใน patch นี้ แล้วมาดูกันว่าอะไรบ้างที่เราจะตื่นเต้นไปกับมันใน patch นี้นะครับสำหรับอันแรกเลยนะที่ผมอยากจะบอกเลยทุกคน patch นี้แจกซูซาโนโอมอน ซูซาโนโอมอนเป็นดิจิมอนโจเกรดระดับ สาม เอส นะครับเขาไม่ได้แจกซูซานะครับแต่เขาจะแจกวัตถุดิบตัวรวมร่างทั้งสองตัว ไม่ว่าจะเป็นไคเซอร์กับ แมกนาการูลูซึ่งสองตัวนี้บอกเลยว่าถ้าทำเองเนี่ยใช้มูลค่าค่อนข้างสูงเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าจะต้องกว่าจะต้องเวลสปิริตจะต้องซื้อสาราโบโคมอนทั้งสิบเล่มในแต่ละตัวด้วยนะมันค่อนข้างแพงแต่เขามาแจกให้เราฟรีๆในวันนี้เรียกได้ว่าโคตรดีเลยทีนี้เราจะทำยังไงกันบ้างสำหรับ quest ซูซาโนมอนนะครับในการทำซูซาโนมอนนะอ่ะผมแนะนำเทคนิคง่ายๆอันดับแรกเรารู้จัก เอ็น พี ซี ซูซาโนมอนก่อนนะครับ เอ็น พี ซี ซูซาโนมอนเราจะเริ่มกันที่ item craft ก่อนนะครับ เอ็น พี ซี สำหรับ craft จะอยู่ที่บาบามอนนะครับเป็นผู้เฒ่าผู้หญิงคนนี้ จะมีให้เรา craft นะครับไม่ว่าจะเป็นไคเซอร์กับแมกนาเห็นไหมทั้งสองตัวซึ่งแต่ละตัวต้องการหนังสือ เขาเรียกว่าเป็นหนังสือประจำตัวของเขาอะนะถ้าเป็นไคเซอร์จะเป็นสีแดงนะครับแมกนาจะเป็นสีน้ำเงินแล้วก็จะมี Token of Sword แล้วก็ Token of Cannon ด้วยอ่ะเรารู้วิธีการ craft แล้วแล้วเราก็มารู้กันว่าเฮ้ย ไอ้หนังสือแต่ละสีเนี่ยแล้วก็ไอ้โทเค็นเนี่ยมันมายังไงนะครับให้เรามาที่ จี จี มอนคนนี้นะครับเขาจะมีการ craft หนังสือเห็นไหมครับ หนังสือของไคเซอร์สีแดงซึ่งเป็นวัตถุดิบหลัก เลยจะ craft ได้ก็ต่อเมื่อเฮ้ย เราต้องเก็บชิ้นส่วนของดาบแล้ว ปืน Sword of Cannon นะครับ Sword and Cannon เนี่ยเราต้องเก็บให้ครบ ยี่สิบแปด ชิ้น เพื่อที่จะมาแลก เป็นหนังสือเล่มสีแดง ได้หนึ่งอันนะครับ แมกนาก็เช่นเดียวกันอีก ยี่สิบแปด ชิ้นนะครับจำเอาไว้ตรงนี้เลยทุกคนมันใช้ ยี่สิบแปด ชิ้นและเราจะมาดูกันว่าเฮ้ย แล้ว ไอ้ชิ้นส่วนของ Sword and Cannon น่ะแต่ละชิ้นมันได้มายังไงอ่ะ ง่ายนิดเดียวง่าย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 มาก มีแค่สองอย่างเท่านั้นที่จะสามารถได้นะครับไอชิ้นส่วนของ Cannon อันดับแรกทุกคน เวลาทุกคนเล่นเกมนะครับ ทุกคน on ให้ครบ สาม ชั่วโมงนะครับ ชั่วโมงที่ สาม ที่ทุกคน on เนี่ย ทุกคนจะได้ชิ้นส่วนมาแล้ว หนึ่ง ชิ้นต่อวัน ง่ายไหมครับ ง่ายมาก นั่นหมายความว่าทุกวันถ้าเรา on ครบ สาม ได้และ หนึ่ง ชิ้น โอ้ อุ่นใจ อุ่นใจได้แน่นอน มาดูชิ้นที่สองกันดีกว่า ชิ้นที่สองเนี่ยค่อนข้างมีวิธีนิดนึง ให้ทุกคนกดตัว E ในแต่ละวันนะครับ มันจะมี Daily Check Event อ่า มันจะเป็นลักษณะกล่องแบบนี้นะครับ เป็นกล่องให้เรารับต่อวันเลยนะครับ แล้วบอกได้เลยว่ากล่องแบบนี้มันจะให้ หนึ่ง วันต่อ หนึ่ง กล่อง ระบุเลยว่าวันที่ ห้า วันที่ หก วันที่ เจ็ด วันที่ แปด คือเราไม่สามารถรับซ้ำได้ในวันนั้น เพราะว่าเขาล็อกไว้แล้วนะครับ จำนวนกล่องที่เขาจะแจก เขาจะมีแจกทั้งหมด เอ่อ ห้าสิบหก กล่องนะครับ ประมาณ ห้าสิบหก กล่องก็คือ ห้าสิบหก วัน ตั้งแต่วันที่ สี่ ตุลาจนสิ้นสุดวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน โอ้ นานพอสมควรนะครับ ค่อนข้างนานพอสมควรเลย เห็นไหมครับ ฉะนั้นระยะเวลาการ jumping เนี่ยก็มีอยู่ประมาณ สอง เดือน ประมาณ สอง เดือน อ่ะ ทุกคนรับไปเลยนะครับ วันนี้ อ่า วันนี้ผมรับไปแล้วนะครับ เอ่อ เขาจะเริ่มรีตอนตีสี่ ฉะนั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะรับได้ อ่ะ พรุ่งนี้ผมจะรับกล่องนี้ได้ ทีนี้ไอ้กล่องนี้มันเป็นยังไงนะครับ ลักษณะของกล่องนี้นะครับ ให้เราคลิกขวานะครับ คลิกขวาที่กล่อง แล้วมันจะมีภารกิจให้เรานะครับ ภารกิจที่มันจะบอกว่าเราจะต้องไปทำอะไร อ่ะ แต่ภารกิจที่เราเนี้ยเราต้องไปรับที่โคจิโร่นะครับ โคจิโร่ ผู้ชายเสื้อสีส้มคนนี้นะครับ ทุกคนเห็นไหม ระยะเวลาจริงๆแล้วนะครับ มันจะเก็บรวมๆแล้ว ยี่สิบแปด วัน ยี่สิบแปด วันจะได้ทั้งไคเซอร์และแมกนาถ้าเราทำครบทั้งหมด ใช่ไหม ส่วนใครที่ขาดไปเล็กๆน้อยๆพลาดบ้างไม่เป็นไร ทำต่อไปได้เพราะว่า quest event ค่อนข้างนานพอสมควร แต่ก็ไม่ควรจะพลาดมากนะครับ เพราะว่าการจะ craft ทั้งสองตัวได้เนี่ย มันก็ต้องใช้ระยะเวลานิดหนึ่ง มันก็ต้องใช้ระยะเวลานะครับ เพราะว่า ยี่สิบแปด ชิ้นก็เยอะพอสมควรนะครับ แต่ทีนี้มันจะเหลือไอเทมอีกชิ้นหนึ่งนะครับ ไอเทมอีกชิ้นหนึ่งจะเป็นพวก Token of Source ทีนี้ Token of Source เนี่ยผมเข้าใจว่ามันจะต้อง craft ชิ้นส่วนนี้ก่อนทุกคน ทุกคน craft ชิ้นส่วน ยี่สิบแปด วันให้ครบก่อนนะครับ พอ craft เสร็จปุ๊บเดี๋ยวมันจะมี quest หนึ่ง quest ให้เราทำแล้วก็จะได้ Token of Source หรือ Token of Cannon ได้ทันที ฉะนั้นไม่ต้องห่วงสำหรับโทเค็นนะครับ เพียงแค่เราเก็บสะสมอันนี้ก็พอนะครับ ก็ อย่าพลาด อย่าพลาดมากนะครับสำหรับซูซาโนมอนนะครับ เอิมเพิ่มเติมนิดนึงสำหรับ Quest Login Event เนี่ย เมื่อเรากดคลิกขวาภารกิจมาแล้วนะครับ คลิกขวาภารกิจมาแล้ว แล้วรับ quest จากอีคุอ่าจากโคจิโร่มาแล้วนะครับ ซึ่งจะได้กระดานกระดาน quest หนึ่งอัน แล้วกระดาน quest เนี่ยเขาจะสุ่มนะครับทุกคน เขาจะสุ่มภารกิจตามเลเวลที่เราได้ ถ้าเราได้เลเวลไหน เราก็ต้องทำตามนั้นนะครับ เช่น นี่คือกระดานภารกิจของเขา มันจะมีเลเวลหนึ่งจนถึงเลเวลสิบสาม ถ้าเราได้เลเวลสามเนี่ย เราก็ต้องไปเก็บของจาก Lost Historic Site ถูกไหม แล้วแต่ทุกคนนะครับ คือคือโคจิโร่เนี่ยเขาจะให้ภารกิจตามเลเวล เลเวลนี้ทำอันนี้นะครับ มันจะมีอยู่สอง สองภารกิจ ซึ่งมันจะค่อนข้างยากกว่าชาวบ้านเขานะครับ ก็คือภารกิจหกกับเจ็ด อ่า ห้า หก เจ็ด ละกัน ห้า หก เจ็ด มันเป็นภารกิจที่ไม่ใช่การตีมอนธรรมดาแล้ว มันจะเป็นการลงดันซะส่วนใหญ่ อย่างภารกิจห้าเนี่ย คือกันคุมอน training ถ้าเราได้ภารกิจห้านะครับ เราก็ต้องลงดันกันคุมอนตรงนี้ภายในวันนั้นเลย รับบัตรสองใบ นี่สองใบนี้ แล้วก็ลงดันกันคุมอน แล้วไม่มั่นใจว่าจะต้องเก็บของด้วยไหม ถ้าต้องเก็บของก็ต้องเก็บนะครับ สองชิ้นตามจำนวน ถ้าเราเสร็จ quest อ่ะวันนั้นเราก็จะเสร็จได้ชิ้นส่วนมาด้วยนะครับ ส่วนภารกิจที่หก Shadow Labyrinth จะเก็บอีกสองชิ้นนะครับ Shadow Labyrinth จะเป็นดันมืด ดันมืดอยู่ที่ D Terminal นะครับ จะอยู่ตรง ซาเบลเลโอมอนนะครับ ไม่ใช่ซาเบลสิ เป็นเซเบลอส เซเบลอสหมานรกสามหัวนะ เราจะต้องลงดันมืดนะครับ เพื่อเก็บอันนี้ค่อนข้างวุ่นวายแล้วก็ยากทีเดียวเลยนะครับ นี่ดันมืด ให้เรารับบัตรตรงนี้นะครับ สองใบเหมือนกัน แล้วก็ลงไปที่ตรงนี้ระดับง่ายนะครับ ลงระดับง่ายนะ แล้วก็เข้าไปตี รู้สึกว่าต้องตีให้ครบ แล้วก็เก็บของมา อันนี้ก็ค่อนข้างยากกว่าอันอื่นเหมือนกัน ถึงจะได้ภารกิจ ส่วนอันเจ็ดเนี่ยก็จะเป็นการลง arena นะครับ ลง arena ธรรมดาหรือหน้าฮีโร่ก็ได้ แค่สิบด่านก็จะได้หนึ่งชิ้นนะครับ ก็ไปตีให้เสร็จ arena ก็อยู่ตรงแดดถูกไหมโคลอสเซียมนั่นเองนะครับ อยู่ตรงแดดโคลอสเซียมก็ไปทำภารกิจได้สำหรับ ห้า หก เจ็ด เนี่ยค่อนข้างวุ่นวายนิดนึง แต่สำหรับอันอื่นแค่ตีมอนตาม map เท่านั้นเองไม่ยากนะครับ ส่วนแรกๆก็เก็บของไม่ยากเลยนะครับ